ต่อ <coughs> คำถาม น้องก็ถามว่าแล้วใครจะตรวจสอบล่ะประมาณนั้น ครับวันนี้เราจะมาพูดนอกตำราหน่อยนะอาจจะเป็นคำตอบที่ บางคนพอใจไม่พอใจ คำว่าคนที่จะตรวจสอบ ต่อไปนี้จากที่ทางโลกวิญญาณทางโลกวิญญาณนะนี่พูดนอกจากโลกวิญญาณและโลกมนุษย์หรือสังคมยอมรับได้เนี่ย มันก็จะมีอยู่หนึ่งหมอปลา หมอปลาเนี่ยถือว่าเป็นคนที่ของหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะ หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดและคนที่คุ้มครองหมอปลาคือพระล่วง เพราะนั้นหมอปลาจึงได้ คำว่าสิทธิ ในการตรวจสอบโลกวิญญาณโลกมนุษย์พวก คำว่าสายมูต่างๆผิดถูกเนี่ยที่มาหลอกลวงประชาชนนี่คือสิทธิ์ของหมอปลา ที่ออกมาทำหน้าที่ เขาเรียกว่าเป็นพระโพธิสัตว์ในสายเนี้ยเนี่ยให้ทุกคนรู้ คือผมไม่รู้จักหมอปลานะแต่ว่าเราได้ข้อมูลมาแบบเนี้ยก็ลองไปพิจารณาดูนี่การตรวจสอบเห็นไหมหมอปลา แต่ก่อนก็ไปลุยหลายๆอย่างช่วงหนึ่งก็โดนกระแสเยอะเพราะฉะนั้นการต่อสู้กับพวกมีพลังแบบเนี้ย เจ้าถิ่นพวกต่างๆเนี่ยพระกับผีร่วมกันโอ้โหมันต้องใช้คนที่มีพระโพธิสัตว์ในยุคนี้ที่มาช่วยนี่คือสายหนึ่งที่จะให้หมอปลาเป็นผู้ปราบ เขาเรียกว่ามาปราบมาเช็คมาตรวจสอบในเรื่องของพิธีกรรม พุทธศาสนาเนี่ยมันมีทั้งสายมูสาย เท็จสายจริงคือไสยศาสตร์ถือว่าดีแต่ว่าบางทีจะเป็นสายมนต์ดำตรงเนี้ยมันอันตรายวันนี้ถ้าเราเดินให้คู่กันไสยศาสตร์พุทธศาสตร์ไปอย่างถูกต้องรับได้ก็โอเคเพราะเราจะเป็นแพลตฟอร์มในการเพื่อจะช่วยจรรโลงโลกหรือเป็นโมเดลเป็นกระรอกซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศเราต้องชี้จุดให้มันเด่นตรงเนี้ยนี่คือประเด็นหนึ่งนะในสายโลกในสายพิธีกรรมที่พยายามใครตรวจสอบส่วนสายหนึ่งก็คือสายของกรรชัย กรรชัยกับกันน่ะถือว่าเป็นสายหนึ่งคือสายตรวจสอบสายมวลชน ซึ่งเป็นพระโพธิสัตว์โดยไม่รู้ตัวก็จะมาในสายของพระล่วงเหมือนกันสายพระล่วงเหมือนกันเพราะนั้นคนที่หลวงปู่ทวดเหมือนกันอย่างเช่นบินบรรลือฤทธิ์พวกนี้พวกนี้เป็นพระโพธิสัตว์มาตรวจสอบมาช่วยเหลือในสายคนอาจจะด้วยเจตนาบางอย่างแต่ทำไม่รู้ตัวไม่อันนี้อาจจะนี่คือสายหนึ่งนะที่เขามีพลังในการตรวจสอบเพราะฉะนั้น การจอมพลังหรือกันชัยก็ต้องมาโหนกระแสหลายนี่คือเป็นสายมวลชนสายสื่อมวลชน ส่วนท่านหนึ่งก็ทนายกองทัพธรรมหรืออนันตชัยเราเนี่ยอนันตชัยถือว่าเป็นทนายของธรรมยุทธ์นะฮะสายธรรมยุทธ์เพราะฉะนั้นท่านจะปกป้องศาสนาปกป้องพระ พระธรรมยุทธ์คุ้มครองก็ต้องมีกองทัพธรรมก็ต้องจะมีทนายสายการเมือง ทนายของอนันตชัยเนี่ยถือว่าเป็นสายของธรรมยุทธ์เจ้าถิ่น เพราะฉะนั้นคนที่คุ้มครองก็ถือว่าท่านทำหน้าที่ถูกก็คือตรวจสอบพระตรวจสอบผลประโยชน์ของพระตอนนี้นี่คือสายของทนายที่มีคนคุ้มครองอยู่ก็คือร.4 นะรัชกาลที่4ของเราจึงเป็นประธานของสายธรรมยุทธ์เนี่ยคือสายของอนันตชัย ส่วนอีกท่านหนึ่งก็คือท่านแพรรี่ถือว่าเป็น กรุงธนยุคใหม่ กรุงธนยุคใหม่ในกลุ่มของสามกีบแต่ถอดตัวออกมาจะกลายเป็นแดง เอาเจ้าแดงก็จะมีสองแดงเอาเจ้ามาเอาเจ้าจะมีสามกีบในสายเนี้ยมันจะมีสายคณะราษฎรแต่สายยุคใหม่ก็คือเป็นคนยุคใหม่ก็ยุคใหม่ก็ยุคเอาเจ้านี่สายที่จะสร้างสังคมให้อยู่รอดก็คือสายเนี้ยสายกรุงธนที่มีพลังจะต่อสู้ กับ ต่างๆอย่างเช่นต่อสู้กับเจ้าถิ่นต่อสู้กับพระกับผีร่วมกันเนี่ยต้องใช้คนระดับ แพรรี่เนี่ยตรงนี้นี่คือสาย ที่จะให้นำเสนอว่าใครส่วนสายอื่นไม่ปรากฏแต่มีปรากฏอยู่ 3-4 ท่านที่จะมาตรวจสอบต่อรองถือว่าเป็นพระโพธิสัตว์ ยุคนี้ในการที่จะมาแก้ปัญหาของสังคมเพราะนั้น <laughs> วันนี้ที่เราตั้งประเด็นไว้ เล่นๆหรือตรวจสอบดูว่า เราเห็นด้วยไม่เห็นด้วยจะมีการตรวจสอบเพราะเรื่องของพุทธศาสนาเนี่ยมันเป็นเรื่องของประเทศชาติเรื่องของสังคมถ้าเราจะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศนำมาซึ่ง ก็เรียกว่าเป็นตัวอย่างของสังคมทำไมก็เรียกว่าประเทศไทยเนี่ยอยู่ทั้ง3ยานหีบยานมหายานคริสต์อิสลามพุทธไสยศาสตร์อยู่ด้วยกันอย่างสันติสุขวันนี้เราควรจะมาร่วมกัน ส่วนสายอื่นที่ไม่ปรากฏอาจจะ มาในสายของเจ้าถิ่นหรือสายพระมันมีของกลุ่มใครกลุ่มมันในวันนี้อยากจะให้เป็นแนวทางว่าผิดถูกยังไงเขามาว่ากันเพราะตอนนี้จากที่ทำงานได้ชัดเจนการตรวจสอบที่ชัดเจนมาหลายปีอย่างเช่นหมอปลากันชัยหรือกันหรือแพรรี่เนี่ยถือว่าเขามีผลงานอย่างเช่นทนายตรงเนี้ยวันนี้เราชาวพุทธ การตรวจสอบโลกยุคปัจจุบันเนี่ยเขาเรียกว่า วิธีการตรวจสอบของประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ยเขาใช้วิธีอะไรนะใช้วิธีโซเชียล คือนี่คือการปราบโกงปราบการทุจริตต่างๆนะชาวบ้านรายงานเดี๋ยวนี้มีออนไลน์แข่งกันเหมือนก้าวไก่นำวิธีการปราบโกงปราบเนี่ยเจาะแล้วก็รายงาน ไวนะตัวนี้กระแสนะก็ทัวร์ลงเมื่อไหร่แล้วก็จบเลยนะนี่คือหลักการยุคนี้ วันนี้จึงอยากให้ทุกคนมาช่วยกัน โดยเฉพาะในกรณีน้องนายเนี่ยเราจะตรวจสอบยังไง จะทำยังไง เฉพาะกฎหมายสำนักพุทธท่านก็ไม่มีกำลังบางคนก็ผิดกฎหมายแต่ไม่ผิดวินัยผิดวินัยแต่ไม่ผิดกฎหมายก็ทุกคนก็สับสน แต่ถ้าวันนี้ถ้าเรามีสายโพธิสัตว์แบบเนี้ยมาช่วย มันก็จะทำให้พุทธศาสนาของเราดำรงอยู่ได้มั่นคง สวัสดีครับ